สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกันกับโยคะฝึกเองที่บ้านนะคะท่าง่ายๆจ้า ข้อดีของโยคะท่านี้นะคะก็คือ ยืดหัวไหล่เอ็นข้อเท้าและน่องเล็ก สร้างความแข็งแรงให้กับแขนและขา ช่วยบรรเทาอาการตึงเครียดและปวดหัวด้วยค่ะ และผู้ใดที่มีปัญหาทางด้านเอ็นข้อมืออักเสบไม่ควรทำนะคะทำท่าเตรียมอย่างที่เห็นดังภาพเลยนะคะ และวางมือทั้งสองข้างลงบนพื้น ถัดจากตำแหน่งหัวไหล่นิดนึงค่ะ จากนั้นหายใจออกและดันตัวเองขึ้นตามภาพเลยค่ะ แล้วทำท่านี้ค้างไว้ 1 นาทีค่ะ ในขณะที่ทำท่านี้นะคะ เกร็งน่องใหญ่นะคะ แล้วก็พยายามทำให้หัวเข่านะคะ ตึงนะคะทั้งสองข้างนะคะ แล้วก็คางพยายามชิดหน้าอกนะคะ แต่ของเราพยายามแล้วชิดได้แค่นี้จริงๆค่ะทำ1 นาที 2-3 เซตนะคะ หรือว่าจะทำ 30 วินาทีภายใน 2 นาทีค่ะทำได้เท่าที่เราทำได้นะคะ อย่าไปฝืนค่ะ ถ้าไม่ฉะนั้นเราจะได้รับบาดเจ็บนะคะเอาละค่ะ ใกล้ครบ 1 นาทีแล้วนะคะ คราวนี้เราจะกลับมาทำท่าเดิมนะคะ โดยเอาเข่าลงนะคะ พร้อมกับหายใจเข้าค่ะ แล้วก็เชิดหน้าขึ้นแบบนี้ค่ะ แล้วก็ทุกคนลองทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เซตต่อไปนะคะ หายใจเข้าปุ๊บแล้วก็หายใจออกดันตัวขึ้นค่ะ แล้วก็ค้างไว้ 1 นาทีค่ะ เอาละค่ะ ทุกคน ขอบคุณนะคะที่ติดตามแล้วก็ทำร่วมกันนะคะ สุดท้ายนี้อย่าลืมกดติดตามและอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้สำหรับการทำคลิปครั้งต่อไปค่ะ เรามาสุขภาพดีไปพร้อมๆกันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะที่ติดตาม สวัสดีค่ะ